เอฟ เจ สี่สิบสาม แม่เออ รวมล็อตเก่าด้วยนะ รวมงานล็อตเก่าด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้น้องพลอยให้ราคาแบบล้างสต็อกน้องเหลืออยู่เก้าลูก นะคะเป็นงานขาสั้นแบบ สามส่วน ขาสั้นประมาณเข่าไม่ใช่งานสั้นจู่ เบอร์นี้
ปกติห้าพันเก้า
ขายลูกปกติอยู่ ห้าพันเก้าร้อย อันนี้งานญี่ปุ่นฟูจิยาม่านะแม่ ญี่ปุ่นฟูจิยาม่า ร้อยกิโล รวมผ้านะ แต่มันจะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะทรงไม่สั้นจู่ลูกค้าเป็นกระสอบขาสั้นไม่สั้นจู่นะประมาณเข่า ประมาณเข่าเนาะ ผู้หญิงนะเบอร์นี้ ผู้ชายก็เริ่มใส่ได้แม่มันปีนี้เป็นปีแบบงานทรงจอร์ดอ่ะเออ feel ทรงจอร์ด feel แบบวินเทจ เอาเบอร์นี้ไปได้เอาเบอร์นี้ไปได้อันนี้เราขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย ปกติ แม่อุ้ยโอนแล้วขอบคุณมากค่ะพี่ ขอบคุณมากค่ะงานโอนไวขอให้ขายดิบขายดี <laughs> มันจะมีทั้งงานขากว้างอุ้ย feel กึ่งกึ่งคูลอตเหมือนกันนะลูกค้าคูลอตที่มันเป็นขาประมาณเข่าอะนะเนี่ยเห็นไหมแบรนด์ผ้าดีมากเนี่ยดูแบรนด์เลย Uniqlo ค่ะ ขายอยู่ ห้าพันเก้าร้อย วันนี้เก้าลูกนะ วันนี้วันนี้เก้าลูกนะแม่ เอาไปลูกละ สามพันเก้าร้อย
โอ้ สามพันเก้า
คาโก้กระเป๋าข้าง ร้อยโลนะแม่ นะร้อยโลนะ ญี่ปุ่นวันนี้เอาลูกละ สามพันเก้าร้อย นะคะ ลดไป สองพัน ให้พิเศษนะลดลูกละ สองพัน นะแม่ ขาสั้นญี่ปุ่น feel นี้ ลำลองลำลองได้นะคะลำลองลำลอง feel แบบใส่อยู่บ้าน ถูกใจสไตล์แม่บ้านแน่นอน ขาไม่สั้นมาก นะคะขาไม่สั้นมากเรียบร้อยวิเอวแบบแล้ว feel คูลอตอะ feel คูลอตต้องแกะดูอะมีแบรนด์หรือเปล่าเพราะว่ากระสอบญี่ปุ่นนะแม่เนาะ วิ นี่
ปล่อยลูกรีวิวเลยนะ
รีวิวเดี๋ยวส่งฟรีให้ด้วยเลิศเลยเลิศเลิศเลยญี่ปุ่น ร้อยโลนะแม่ เดี๋ยวน้องเซนขึ้นรหัสให้รีวิวกอไก่สี่สามแม่ อันนี้งานหญิงค่ะพี่ ตัวนี้จะเป็นงานผู้หญิงนะคะ แต่ว่า บางตัวก็ยูนิเซ็กนะ ผู้ชายก็ใส่ได้ ยูนิเซ็กซ์ผู้ชายก็ใส่ได้ค่ะ ขายอยู่ลูกละ ห้าพันเก้าร้อย วันนี้ขอปล่อยราคา เคลียร์นะ ขอปล่อยราคาเคลียร์สต็อกให้ ลูกค้า มีอยู่เก้าลูกสุดท้าย เนื้อ cotton เนื้อโพลีวินี่นี่น่ารัก นี่ อันนี้ป้ายดิสนีย์ด้วย ลูกค้า นะคะ ญี่ปุ่นร้อยโลแม่ น้องไม่มีโปรเดือนนะ ไม่มีโปรเนาะ ไม่มีโปรเดือน ไม่มีโปรลดราคาพิเศษ อันนี้ปล่อยให้แยกนะแม่นะ แค่คนอยู่ในไลฟ์ลูกรีวิวส่งฟรีด้วย สามพันเก้าร้อย กอไก่สี่สาม ลูกใหม่กอไก่สี่สิบสี่ค่ะพี่ ลูกใหม่กอสี่สี่เดี๋ยวรายการต่อไปกระโปรง ไหมพรม รายการต่อไปเดี๋ยวเอากระโปรงไหมพรมให้ ลูกค้าวิไปลุ้นแบบแนวทรงคูลอตนะ เนี่ยทรงประมาณเนี้ยลูกค้าน่ารัก ไอ้ทรงประมาณเนี้ย feel แบบทรงจีบทรงวินเทจ ลูกค้า เนี่ยไม่ใช่คานขาสั้นจู่ไม่โป๊ เบอร์นี้เป็นเบอร์เบอร์เรียบร้อยที่สุดแล้ว <laughs> เป็นเบอร์ขาสั้นเรียบร้อยที่สุดแล้วลูกค้า มีไหมสามพันเก้าแม่จบไลฟ์หลังหลังไลฟ์แม่จะเป็นราคาห้าพันเก้านะ มันเป็นราคาห้าเก้านะ มีใครเอาไหมแม่ มีใครเล็งอยู่ไหม เอฟ เจ สี่สาม ถ้าเป็นรุ่นขาสั้นกว่านี้นะแม่นะ มันจะเหลือแต่งานจีนเลยอะงานญี่ปุ่นโซเอาเรียบร้อย งานญี่ปุ่น เอฟ เจ เอ่อหนึ่งศูนย์หกนะสี่หนึ่งหก เค ดับเบิลยู อี หมดเลย หมดเกลี้ยงเลย ลูกค้า มีใครรับไหมจ๊ะ สามพันเก้าร้อย บาท สามพันเก้าร้อย บาทแม่ feel แบบกางเกงลำลองลำลองใส่เที่ยวได้ จะเป็นรุ่นเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อยนะ รุ่นเรียบร้อยเรียบร้อยนิดนึง งานหญิงนะจ๊ะแม่งานหญิงนะงานหญิง ถ้างานชายจะมีเป็นรหัส เอ็ม สิบสอง นี่ Uniqlo ลูกค้า นี่ feel Uniqlo นะคะ งานชายจะเหลือรหัส เอ็ม สิบสอง ป้าย yellow ลูกค้าใครอยากได้สั้นชายจีน มี yellow เอ็ม สิบสอง ถ้าเอางานญี่ปุ่น มี เอฟ เจ หกแปด แม่ เอฟ เจ หกแปด รออยู่นะหนึ่งลูกนี่ Uniqlo อีกแล้ว เกง Uniqlo ยีน นะคะผ้าประมาณนี้เดี๋ยวพลอยตัด ก้อนนิดหนึ่ง แม่ ลูกฟูก ของฟูจิตู้เนี้ย งานสวยนะ เดรสสั้นเหรอคะพี่ เดรสสั้น แม่เดรสสั้นตอนนี้เหลือแต่ก้อนแบบ เอ่อเปิดหัวท้ายนิดนึงนะคะแต่ว่าน้องพลอยเซลล์ลูกละพันแล้วอ่ะแม่ มีเลอะบ้างมีอะไรบ้างตรงที่มันเปิดเลอะก็ถ้าถ้าโอเคนะไปสั่งกับหลังบ้านเลยนี่ Uniqlo เดรสสั้นมีโปรพันหนึ่งอยู่ให้อยู่นะ ให้อยู่หลังบ้านตอนนี้รู้สึกว่าเหลือสิบก้อนสุดท้าย นะคะแม่ค่ะเดรสสั้นน่ะน้องพลอยจัดโปรนะย้ำนะเราไม่ได้เอามาขายลูกละพัน ไม่ใช่ราคาขายปกติ น้องพลอยขายอยู่ สองพันห้าร้อย เราเซลล์ขาดทุนให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเอาไปขายต่อได้เหลือ หนึ่งพัน บาทบางทีก็จะอาจจะมีแบบ กระสอบบางทีมันอาจจะชำรุดบ้างหัวท้ายนะคะบางทีลูกค้าก็รับได้นะเพราะว่าบางทีพี่ๆต้องเอาไปคัดกันอีกทีนึงเนาะตัวเสียตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพันหนึ่งนี่คือน้องพลอยก็ลดราคาแบบสุดๆเลยนะแม่ ลดราคาให้เผื่อพี่เสียพี่อะไรแล้วนะแม่เพราะฉะนั้นคืองดขอนะแม่นะราคานี้เราไม่เคลมกันนะ <laughs> ราคานี้เราไม่เคลมกันนะแม่ดูรีวิวก่อนว่างานงานข้างในเราเป็นแบบที่เราอยากได้ไหมเราไปต่อได้ไหมพันหนึ่งเราลองเฉลี่ยต้นทุนแล้วได้เท่าไหร่วันนี้หนูเจอลูกค้าแบบว่าไม่น่ารักเลยวันนี้น้องพลอยเจอลูกค้าไม่น่ารักเลยแม่ นะคะวันนี้มีมีลูกค้าเจ้าหนึ่ง ลูกค้าหลายๆคนคืออยากได้งานกระโปรงอ่ะไอตอนกระโปรงพันหนึ่งเดทสั้นพันหนึ่งอ่ะแม่มีลูกค้าแบบที่เขา ซี เอฟ ไม่ทันแล้วเขาอยากได้อ่ะเยอะมากแต่คน ซี เอฟ ทันน่ะดันเป็นคนที่แบบว่าพูดพูดพูดไม่ดีอ่ะเออแล้วก็แบบไม่เข้าใจงานเลยแม่แบบหนูเสียใจมากกว่านี้ <laughs> เออแล้วเขาก็เลยยกเลิก ยกเลิกออเดอร์กันมาแล้วก็แบบ ว่าโกดังสัตว์เสียเทเสียเลยอ่ะเออแม่หนูก็ว่าหนู วันเวลาไลฟ์หนูก็ว่าหนูแบบ อธิบายรายละเอียดชัดเจนอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าลูกค้ามาใหม่ขอดูรีวิวหลังบ้านเลยลูกค้าจ๋าปกติหนูขายพันสองพันห้าวันนี้เซลล์เหลือลูกละพัน นะคะงานไม่ได้เสียอะไรเลยแต่ว่าเราเคลียร์ เคลียร์แลนกันนะลูกค้านะเพราะเดี๋ยวตู้หนูจะมาแบบเยอะมากหนูไม่ได้ขายพันหนึ่งเป็นราคาปกติอันนี้ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะแม่ถ้าแม่ซื้อราคาปกติแล้วผ้ามันเลวร้ายอะไรยังไงแม่เรายินดีรับผิดชอบให้เต็มจำนวนอยู่แล้วนะคะแต่ว่างานพันหนึ่งหนูขอคนเข้าใจงานจริงๆนะแม่โอเคป้าคนที่อยากได้จริงๆคนที่ดูแล้วแบบเข้าใจงานอยากได้จริงๆเอาไปใครไม่มั่นใจผ่านเลยแม่ใครไม่มั่นมั่นใจผ่านเลยโอเคอ่ะสี่สาม เหนื่อยเลยแป๊บเดียว สี่สิบสาม เซลลให้ในไลฟ์ สามพันเก้าร้อย นะแม่ เจอกันหลังบ้านหน้าร้านราคาปกติ ห้าพันเก้าร้อย นะ โอเคเปล่า โอเคนะ แม่เดี๋ยวน้องพลอยไปต่อ เอากระโปรงไหมพรมมา
ยังไม่มา
ใช่ใช่อันนั้นมาด้านนั้นเลยอะเกงไหมพรมหรืออะไร
อันนั้นเหมือนจะเป็นของร้านนานแล้วครับ
หรอ มันคือรหัสอะไรวะ พอดูก่อน เผื่อแบบเอามา กางเกงไหมพรมหรอ หรือว่าอะไร อันนี้เดี๋ยวทำราคาพิเศษ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ศูนย์สามใช่ปะ เซน แอล ดับเบิลยู ศูนย์สาม แอล ดับเบิลยู ศูนย์สาม กระโปรงสั้นเหรอคะพี่สาว กระโปรง